กับอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดที่ผมจะพูดต่อไปนี้นี่แหละที่เราจะพูดว่า จริงๆอ่ะเรื่องกล้องเนี่ยเราขอพูดอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนไม่เคยรู้ก็คือ AI Eraser ใช่ครับ AI Eraser คือฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่ใส่มาในรุ่นนี้และทำออกมาดีมากเลย คือจะบอกก่อนว่า ตัว AI Eraser เนี่ยทำให้ผมถ่ายภาพได้สนุกยิ่งขึ้น คือปกติการถ่ายภาพส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเราเจอคนที่แบบอยู่เยอะๆนะ แล้วอยากได้ภาพสวยๆที่แบบปลอดคนหรือปลอดสิ่งต่างๆ เนี่ย เราก็สามารถทำได้โดยการไปลบวัตถุในแอป ซึ่งต้องเสียตังค์นู่นนี่นั่น แต่ Oppo เอาจุดจุดนี้มาใช้แล้วทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เราหลงรักกับสมาร์ทโฟนตัวนี้ในการใช้ฟีเจอร์นี้ได้ดีกว่าที่เราต้องไปโหลดแอปอีก ซึ่งตอนนี้พูดง่ายๆว่าแอปแต่งรูปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มีไม่เยอะครับ แต่ AI Eraser มันใช้ได้ดีจริง มันใช้ฟรีด้วย และที่สำคัญทำให้เรารู้สึกว่าการลบวัตถุนั้นเป็นเรื่องที่ very easy มากขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเลยนะครับ